สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องรายการคนรักเหรียญ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกอีกหนึ่งเหรียญที่กำลังเป็นกระแสมาแรงในช่วงนี้ นั่นก็คือเหรียญที่ระลึกองค์การอนามัยโลก W H O ถือว่าเป็นกระแสที่กำลังมาแรงในกลุ่มของเหล่านักสะสม โลหะที่ใช้ผลิตเหรียญรุ่นนี้จะเป็นทองแดงผสมนิกเกิล ลักษณะของเหรียญด้านหน้า ตรงกลางเหรียญจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ จะมีรูปสัญลักษณ์ขององค์การอนามัยโลก จำนวนการผลิตของเหรียญรุ่นนี้บอกไว้เลยว่าไม่มาก ยอดการผลิตเพียงแค่หนึ่งล้านเหรียญเท่านั้น ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ บอกตรงๆเลยนะครับว่าตอนนี้เริ่มจะหายากกันมากขึ้นแล้วนะครับ เหรียญที่สวยๆสมบูรณ์นะครับ ถึงจะมีราคาที่สูง เหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งาน ยู เอ็น ซี ราคาตลาดขายกันอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเหรียญ ส่วนผ่านการใช้งานยังอยู่ที่หลักสิบถึงร้อยนิดๆนะครับ อันนี้คือราคาขายกันในกลุ่มนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ลองหาเก็บมาสะสมกันได้นะครับ หาสภาพที่มันสวยๆหน่อย เพราะตอนนี้สภาพสวยๆเริ่มจะหายากกันมากขึ้นแล้วนะครับ เอาล่ะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยกันมาด้วยนะครับ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนหรือติเตือนกันเข้ามาได้ ยินดีน้อมรับทุกคำติเตือน ผมจะได้นำคำติเตือนของท่านไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้า ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ